ดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะชั่วโมงภาษาไทยของเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะเมื่อวานเราเรียนซูมไปนะคะส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะเรื่องคำที่ใช้ทอนางมณโฑ รึ แล้วก็รือนะคะรึแล้วก็รือนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูความหมายดูการใช้ นะคะ คำที่ใช้ทอนางมณโฑ นะคะ ทอนางมณโฑก็คือทอทหารหัวแตกนะคะเมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้นอ่านออกเสียงได้สองเสียงคือเสียงดอเด็กและเสียงทอทหารถ้าเสียงดอเด็กนะคะเช่นบัณฑิตนะคะอ่านว่าบัณฑิตมณฑปอ่านว่ามณฑปนะคะ ส่วนออกเสียงทอทหารนะคะเช่นมณฑลอ่านว่ามณฑล มณโฑอ่านว่ามณโฑนะคะ นักเรียนฟังคำอธิบายคำที่ใช้ทอนางมณโฑนะคะ ทอนางมณโฑก็คือตัวทอทหารหัวแตกนะคะเมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้นอ่านออกเสียงได้สองเสียงคือเสียงดอและเสียงทอดอเด็กและทอทหารนะคะ ออกเสียงดอเด็กเช่นบัณฑิตอ่านว่าบัณฑิตนะคะ ต่อไปมณฑปอ่านว่ามณฑป ออกเสียงทอทหารเช่นมณฑลอ่านว่ามณฑล มณโฑอ่านว่ามณโฑนะคะ ต่อไป คำที่ใช้รึรึรึ นะคะครูบอกแล้วรึรอรึหัวเข้าให้อ่านออกเสียงตัวรอเรือนะคะ รึเป็นสระเกินสระเกินคือคำที่มีเสียงพยัญชนะรอรวมอยู่ด้วยนะคะคำว่ารึอ่านออกเสียงได้สามแบบนะคะแบบที่หนึ่งออกเสียงเป็นรึรึนะคะเช่น ฤดูอ่านว่าฤดู พฤกษาอ่านว่าพฤกษานะคะ ต่อไป ข้อที่สอง ออกเสียงเป็นริเช่นคำว่าฤทธิ์ อ่านว่าฤทธิ์ คำว่าทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎีเห็นไหมคะ ต่อไป ข้อที่สามออกเสียงเป็นเรอมีคำเดียวนะคะก็คือเลิกอ่านว่าเลิกนะคะ ฟังใหม่นะคะคำที่ใช้รึนะคะรึหัวเข้านะคะรอรึหัวเข้าออกเสียงเป็นตัวรอเรือนะคะ คำว่ารึเป็นสระเกินสระเกินคือคำที่มีเสียงพยัญชนะรอเรือรวมอยู่ด้วยนะคะ รึอ่านออกเสียงได้สามแบบรูปแบบที่หนึ่ง ออกเสียงเป็นรึเช่น ฤดูอ่านว่าฤดูนะคะ ฤกษาอ่านว่าพฤกษา นะคะ ต่อไป ข้อที่สองออกเสียงเป็นอะไรคะ เป็นริเป็นรินะคะเช่นฤทธิ์อ่านว่าฤทธิ์ ทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎีนะคะข้อที่3อ่านออกเสียงเป็นอะไรเอ่ย เป็นเรอมีอยู่คำเดียวนะคะก็คือคำว่า เลิกนะคะ ต่อไปคำที่ใช้ นะคะรื้อ นะคะ รื้อ ถ้ามีสระอาหางยาวเราเรียกว่ารือนะคะเราเรียกว่ารือ รืออ่านว่ารือนะคะรอเรือนะคะ ถ้าใช้โดดๆไม่ผสมกับพยัญชนะตัวใดเลย มีความหมายว่าหรืออะไรไม่ใช่ แต่เมื่อนำมาผสมกับคำอื่น จะมีความหมายเปลี่ยนแปลงเช่น ฤาษีอ่านว่าฤาษีหมายถึงนักบวชที่อยู่ในป่า ฤาสายอ่านว่าฤาสายหมายถึง คำเรียกผู้ใหญ่ คำเรียกผู้เป็นใหญ่เช่นกษัตริย์นะคะ ต่อไป ฤาไทยอ่านว่าฤาไทยหมายถึงใจและความรู้สึกนะคะ ขอทบทวนคำว่าคำที่ใช้ รือนะคะ รืออ่านว่ารือถ้าใช้โดดๆตัวเดียวไม่ผสมกับคำพยัญชนะตัวใดเลย มีความหมายว่าหรืออะไร ไม่ใช่ นะคะแต่เมื่อนำมาผสมกับคำอื่น จะมีความหมายเปลี่ยนแปลง เช่น ฤาษีอ่านว่าฤาษีหมายถึงนักบวชที่อยู่ในป่า ฤาสายอ่านว่าฤาสายหมายถึงคำเรียกผู้เป็นใหญ่เช่นกษัตริย์ ฤาไทยหมายถึง ฤาไทยอ่านว่าฤาไทยหมายถึงใจและความรู้สึก นะคะ นักเรียน ดูใหม่นะคะ ตั้งแต่ต้นเลยนะคะคำที่ใช้ นะคะโทนางมณโฑหรือทอทหารหัวแตก เมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้น จะอ่านออกเสียงได้ สองเสียงคือเสียงดอเด็กและเสียงทอทหาร นะคะ ออกเสียงเป็นดอเด็กเช่นบัณฑิต อ่านว่าบัณฑิต มณฑปอ่านว่ามณฑป ออกเสียงทอทหารเช่นมณฑลอ่านว่ามณฑล มณโฑอ่านว่ามณโฑนะคะ ต่อไปคำที่ใช้รือคำที่ใช้ รือ นะคะ คำที่ใช้รือ นะคะรือเป็นสระเกินสระเกินคือสระที่มีเสียงพยัญชนะ รอเรือรวมอยู่ด้วย รืออ่านออกได้สามแบบคือนะคะ แบบที่หนึ่งอ่านออกเสียงเป็นรึเช่นฤดูพฤกษา อ่านออกเสียงได้ แบบที่สองนะคะ อ่านเป็นริเช่น ฤทธิ์ทฤษฎีนะคะอ่านว่าทฤษฎี อ่านออกเสียงเป็นเรอมีคำเดียวนะคะคือ เลิกนะคะต่อไปคำที่ใช้ลือนะคะรือนะคะ ถ้าใช้โดดๆคำตัวเดียวใช้ประสมกับพยัญชนะ ไม่ประสมกับพยัญชนะตัวใดเลย มีความหมายว่าหรืออะไร ไม่ใช่นะคะแต่เมื่อนำมาผสมกับคำอื่น จะมีความหมายเปลี่ยนแปลงนะคะเช่น ลือนะคะฤาษีอ่านว่าฤาษีหมายถึงนักบวชที่อยู่ในป่า ฤาสายอ่านว่าฤาสายหมายถึงคำกริยา นะคะ คำเรียกพูดผิดค่ะคำเรียกผู้เป็นใหญ่เช่นกษัตริย์นะคะ ต่อไป ฤทัยนะคะอ่านว่าฤทัย หมายถึงใจความรู้สึกนะคะ นักเรียนมาดูนะคะหน้าต่อไป ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้ต่อนำมันโท หรือรือในชีวิตประจำวันนะคะ ครูอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ หนึ่งครั้งนะคะกรุงธนอ่านว่ากรุงธน ขันทศกรอ่านว่าขันทศกร ราชบัณฑิตอ่านว่าราชบัณฑิต ฤดูกาลอ่านว่าฤดูกาล ชัยพฤกษ์อ่านว่าชัยพฤกษ์นะคะ พฤศจิกายนอ่านว่าพฤศจิกายน กัลปพฤกษ์อ่านว่ากัลปพฤกษ์ ปฐมฤกษ์อ่านว่าปฐมฤกษ์ มฤคทายวันอ่านว่ามฤคทายวัน อังกฤษอ่านว่าอังกฤษ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ กรุงธนอ่านว่ากรุงธน ขันทศกรอ่านว่าขันทศกร ราชบัณฑิตอ่านว่าราชบัณฑิต ฤดูกาลอ่านว่าฤดูกาล ชัยพฤกษ์อ่านว่าชัยพฤกษ์ พฤศจิกายนอ่านว่าพฤศจิกายน กัลปพฤกษ์อ่านว่ากัลปพฤกษ์ ปฐมฤกษ์อ่านว่าปฐมฤกษ์ มฤคทายวันอ่านว่ามฤคทายวัน อังกฤษอ่านว่าอังกฤษ นักเรียนนะคะ อ่านพร้อมไปกับครูนะคะ กรุงธนอ่านว่ากรุงธน ขันทศกรอ่านว่าขันทศกร ราชบัณฑิตอ่านว่าราชบัณฑิต ฤดูกาลอ่านว่าฤดูกาล ชัยพฤกษ์อ่านว่าชัยพฤกษ์ พฤศจิกายนอ่านว่าพฤศจิกายน กัลปพฤกษ์อ่านว่ากัลปพฤกษ์ ปฐมฤกษ์อ่านว่าปฐมฤกษ์ มฤคทายวันอ่านว่ามฤคทายวัน อังกฤษอ่านว่าอังกฤษนะคะนักเรียนไปอ่านดูนะคะ ต่อไปนักเรียนดูนะคะ แบบฝึกหัดนะคะครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำดูนะคะ หน้าแรกเลยนะคะให้นักเรียนอ่านคำแล้วเลือกคำไปเขียนให้ตรงกับภาพ นักเรียนดูสิคะ ภาพแรกนะคะนักเรียนดูนะคะภาพแรก พฤกษานะพฤกษาแปลว่าต้นไม้นักเรียนเห็นไหมคะรูปแรกหรือรูปต้นไม้พฤกษานะคะ ต่อไปในรูปภาพที่สอง มฤคีแปลว่าอะไรคะ แปลว่ากวางเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ บัณฑิตนะคะผู้หญิงสวมชุดครุยเราเรียกว่าจบบัณฑิตหรือจบปริญญานะคะ ต่อไปนะคะ ฤดีใจนะคะนะรูปหัวใจฤดีนะคะ ต่อไปคำต่อไป นะคะมนโทนะคะ นางมนโทนมโตข้างเดียวนะคะ ในเรื่องอะไรเอ่ย พระรามนะคะพระลักษณ์พระรามนะคะ หรือ เราเรียกว่ารามอะไรคะรามเกียรติ์นะคะ นักเรียนดูในรูปภาพที่หนึ่ง พฤกษาเป็นแปลว่าต้นไม้มะละกีแปลว่ากวาง บัณฑิตนะคะ แปลว่าผู้จบการศึกษาชั้นปริญญานะคะ ปริญญาตรีปริญญาโทนะคะถ้าเป็นปริญญาโทก็เป็น ขั้นอะไรนะคะ ขั้นมหาแล้วต่อไปนะคะฤดีแปลว่าหัวใจนะคะ มนโทแปลว่านางมนโทเห็นไหมคะต่อไปหน้าต่อไปนะคะ ค่ะเรามาต่อกันในหน้าต่อไปนะคะในหน้านี้นะคะ นักเรียนดูก่อนในหน้านี้จะอยู่ ในหน้าที่103ค่ะนักเรียนนะคะในหน้านี้จะอยู่ที่100หน้า103ขอโทษค่ะหน้า101ค่ะ101นะคะ นักเรียนเปิดหลักภาษาหน้า101นะคะ นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายและเขียนคำอ่านนะคะ นักเรียนดูนะคะชื่อเดือนที่5นับจากเดือนมกราคมนะคะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาคมนะคะ เดือนนี้มีชื่อว่าพฤษภาคมเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า พฤษภาคมนะคะต่อไปในข้อที่2นะคะ แปลมีความหมายว่าเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผยนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่า คฤหาสน์นะคะ ดูนะคะ คำนี้อ่านว่าคฤหาสน์เห็นไหมคะ แปลว่าเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผยนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่3แปลว่าน้ำทิพย์นะคะ นักเรียนดูนะคะอมฤตนะคะอ่านว่า อมฤตนะคะเห็นไหมคะ แปลว่าน้ำทิพย์ต่อไปข้อที่4นะคะ ชื่อวันที่5ของสัปดาห์ที่เริ่มนับจากวันอาทิตย์นะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสบดีหรือพฤหัสบดีนะคะอ่านได้2แบบนะคะในข้อนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะอ่านว่าพฤหัสบดีนะคะกับพระฤหัสบดีนะคะ ทวนตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่1นะคะชื่อเดือนที่5นับจากเดือนมกราคมก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะอ่านว่าพฤษภาคมนะคะ ข้อที่2นะคะ คฤหาสน์นะคะ แปลว่าเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผยอ่านว่า พระฤหาสน์นะคะ ข้อที่3อมฤตที่แปลว่าน้ำทิพย์นะคะอ่านว่าอมฤตนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ ชื่อวันที่5ของสัปดาห์ที่เริ่มนับจากวันอาทิตย์นะคะ ก็คือวัน พฤหัสบดีหรือพฤหัสบดีอ่านได้2อย่างนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูต่อจากหน้านี้นะคะ ผมคิดว่านักเรียนคงเขียนทันนะคะถ้าไม่ทันก็เปิดวิดีโอย้อนหลังมานะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่5นะคะ แปลว่าความตายนักเรียนดูนะคะ แปลว่าความตายอ่านว่า มะนะคะมะริตยูนะคะมฤตยูนะคะอ่านแปลว่าความตายมฤตยูนะคะ ต่อไปนะคะ แปลว่าความตายหรือว่าชื่อดาวเคราะห์ ดวงที่เท่าไหร่เอ่ยดวงที่7ในระบบสุริยะนะคะ เราเรียกว่า มฤตยูนะคะต่อไปให้นักเรียน อ่านคำและความหมายของคำที่กำหนดนะจากนั้นนำคำมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คัดคำละ2คำนักเรียนอ่านตามครูนะคะ ฤาษีนะคะฤาษี แปลว่านักบวชพวกหนึ่งนะคะหฤทัย หฤทัยนะคะแปลว่าใจ หฤหันแปลว่ายินดีชื่นชมร่าเริง อิทธิฤทธิ์นะคะอ่านว่าแปลว่าอำนาจศักดิ์สิทธิ์ กรีฑานะคะกีฬาประเภทหนึ่งเช่นวิ่งนะคะ นักเรียนก็เอามาคัดนะคะตัวบรรจง ตัวเต็มบรรทัดนะคะ2ครั้งนะคะ ไว้นักเรียน รอบแบบนึง นะคะส่วนคัดนักเรียนต้องคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ หน้านี้จะอยู่ที่หน้า102นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปกันหน้า103นะคะ เป็นบทสรุปนะคะเป็นบทสรุปนะคะของคำที่ใช้ทอนางมณโฑ หรือรือนะคะ นักเรียนดูนะคะ ทอนางมณโฑออกเสียงได้ กี่แบบคะ ได้สองแบบก็คือ เสียงอะไรบ้างคะดอเด็กและ ทอทหารนะคะ หรือออกเสียงได้ สามแบบนะคะ หรืออ่านได้สามแบบนะคะ มีเสียงอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ริ นะคะต่อไป รือต่อไป เรอนะคะ เรอนะคะต่อไปรือออกเสียงเป็น รือนะคะ รอเรือนะคะรือนะคะ นักเรียน ดูบทสรุปใหม่นะคะ ทอนางมณโฑออกเสียงได้สองแบบนะคะคือดอเด็กและทอทหารนะคะ ถ้าเป็น รือออกเสียงได้สามแบบแบบแรกริแบบที่สองรึแบบที่สามเรือนะคะถ้าเป็นรือนะคะอ่านออกเสียงเป็นรอเรือนะคะรือนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบนะคะ นักเรียนมาดูสิคะ เรายังคงอยู่ในหน้า103นะคะ ค่ะข้อที่1คำในข้อใดอ่านผิดนักเรียนดูนะคะ คำในข้อใดอ่านผิด นักเรียนดูนะคะ ข้อที่1มนดกอ่านว่ามนดก ข้อที่2บัณฑิตอ่านว่าบัณฑิต ข้อที่3มณฑลอ่านว่ามณฑล ข้อที่4นักเรียนดูให้ดีนะคะบิณฑบาตอ่านว่าบิณฑบาตในนี้ อ่านว่าบินตะบาตเพราะฉะนั้นข้อที่เท่าไหร่ผิดคะ ข้อที่4นะคะ ต่อไปนักเรียนดูข้อที่2โอ้ยนักเรียนเวลาให้นักเรียนคิด1วินะคะ คำในข้อใดเขียนถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ คิดเองก่อนนะคะ ดูนะคะ คำในข้อใดเขียนถูกต้องนะคะข้อที่หนึ่ง มนโทนะคะคำว่าโทใช้ทอนาง ทออะไรคะทอนางมนโทใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เวทีนักเรียนดูเวทีนะคะ คำว่าทีใช้ต้องใช้ทอทหารนะคะ วันนี้ต้องใช้ทอทหารนะคะ คำข้อที่สามคำว่าพุทธา นะคะก็ใช้ทอทหารเพราะฉะนั้นในนี้ใช้ทอนางโทผิดนะคะ ต่อไปน้ำทิพย์ก็ใช้ทอทหารเพราะฉะนั้น ข้อที่เขียนถูกต้องก็คือข้อที่ หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน นักเรียนดูในหน้าที่100เท่าไหร่คะ104ใช่ไหมคะ ในข้อที่3นะคะ ในข้อที่3นักเรียนดูนะคะ คำใดอ่านออกเสียงทอนางโทแตกต่างจากคำอื่นนะคะ นักเรียนดูนะคะ ข้อที่หนึ่งมนทา นะคะ ข้อที่หนึ่งมนทาเห็นไหมคะ ก็ยังอ่านออกเสียงเป็นทอทหารถูกไหมคะ ข้อที่สองบัณฑิต เห็นไหมคะ ทอนางมนโทตัวนี้อ่านออกเสียงเป็นดอเลยคะดอเด็กนะคะ ต่อไปข้อที่สามมนโทเห็นไหมคะ อ่านออกเสียงทอทหารข้อที่สี่ บิณฑบาตก็อ่านออกเสียงทอทหารนะคะเพราะฉะนั้นข้อใด นะคะ คำใดอ่านออกเสียงทอจำตัวแตกต่างจากคำอื่นก็คือข้อที่สองนะคะบัณฑิตนะคะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็ก นะคะ ข้อที่สี่นะคะ คำใดอ่านออกเสียง หรือเป็นออกเสียงเป็นรินะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฤดูนะคะ ข้อที่สองหฤทัย ข้อที่สามทฤษฎี ข้อที่สี่ฤกษ์ให้นักเรียนคิด1 วินาทีค่ะ อ่านด้วย1 วินาทีนะคะนักเรียนดูข้อที่หนึ่ง ฤดูเป็นไงคะ ออกเสียงรอฤใช่ไหมคะหฤทัยออกเสียงเป็นฤใช่ไหมคะข้อที่สามทฤษฎีออกเสียงเป็นริถูกไหมคะข้อที่สี่ฤกษ์นะคะ เห็นไหมคะออกเสียงเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ เลย ต่อไปคำที่ถูกต้องก็คือข้อที่3ค่ะ นะ ต่อไปข้อที่5คำใดอ่านออกเสียงหรือแตกต่างจากคำอื่น ข้อที่1ประพฤติ ฟังนะคะ ข้อที่2ปรึกษา ข้อที่3ปริจฉา ข้อที่4พฤหัสบดีหรือพฤหัสบดีนะคะ ในข้อที่5นักเรียนคิด1วินะคะ ได้หรือยังเอ่ยเพราะฉะนั้นคำที่ถูกคือคำที่3นะคะอ่านว่าปริจฉานะคะ ต่อไปข้อที่6การอ่านออกเสียงของคำที่มีตัวรึ นั้นสามารถอ่านออกเสียงได้กี่แบบ และมีเสียงอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนคิดเองก่อนนะคะ ดูนะคะ ข้อที่1 3เสียงริรึรา ข้อที่2 3เสียงริรึเรอนะคะข้อที่3 3เสียงนะคะ ริเรอรานะคะข้อที่4 3เสียงนะคะ ริรีรานะคะเพราะฉะนั้น คำข้อที่ถูกก็คือข้อที่ อะไรคะ ข้อที่2นะคะ ต่อไป ข้อที่7คำใดเขียนคำว่าคฤหัสถ์ ได้ถูกต้องนะคะนักเรียนดูนะคะข้อที่1คฤหัสถ์ต่อเต่ากระหลันใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่2คฤหัสถ์นะคะ หัดมีขอหีบหันอากาศสอเสือ ข้อที่3นะคะ คฤหัสถ์นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะฤมีเราจะอายหางยาวตามมานะคะ ข้อที่4คฤหัสถ์นะคะเพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือคฤหัสถ์นะคะคำข้อที่4นะคะ ต่อไปข้อที่8ตัวฤถ้าใช้โดดๆไม่ประสมกับพยัญชนะจะมีความหมายว่าอะไร นะคะนักเรียนดูนะคะ ข้อที่1หรือข้อที่2ใช่ ข้อที่3อะไรข้อที่4ถูกต้องนะคะให้นักเรียนคิดนะคะ ให้นักเรียนคิดแค่1วินะคะ นักเรียนดูนะคะ ในข้อที่8นะคะ ตัวฤถ้าใช้โดดๆนะคะไม่ผสมกับพยัญชนะจะมีความหมายว่า ข้อที่1ค่ะ นะคะหรือค่ะ นะคะ ต่อไปข้อที่9เสียงอ่านของคำในข้อใดไม่เข้าพวก ข้อที่1ฤดูข้อที่2ฤดี ข้อที่3ฤกษ์ข้อที่4ฤทัยนะคะอ่านนักเรียนดูทุกคำอ่านอะไรคะหรือมีคำที่เท่าไหร่คะ ให้นักเรียนเดาหรือคิดดีกว่าที่คิด1วิ ที่อ่านออกเสียงไม่เข้าพวก นักเรียนดูสิคะ ฤดูฤดีฤกษ์ ฤทัยเพราะฉะนั้น คำที่3อ่านว่า ฤกษ์รอเออกอฤกษ์เห็นไหมคะ ดูนะคะ ไม่เข้าพวกก็คือคำที่3นะคะต่อไปข้อที่10คำใดออกเสียงฤเหมือนกับคำว่า ฤทธิ์ นักเรียนดูนะคะ ดูนะคะ ข้อที่1มฤตยู ข้อที่2ปริศนา ข้อที่3พฤศจิกายนข้อที่4ฤกษ์ เรียนดูสิคะ คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่เท่าไหร่คะ ปริศนา ข้อที่2นะคะ นักเรียนคะ นักเรียนดูหน้านี้นะคะตั้งแต่ข้อที่3นะคะ ข้อที่3นะคะ คำใดออกเสียงทอนำมาตัวแตก ต่างจากคำอื่นนะคะคำตอบที่ถูกก็คือบัณฑิตนะคะ ข้อที่4คำใดอ่านออกเสียงรึเป็นเสียงรินะคะข้อที่1คำตอบที่ถูกเลยนะคะ ทฤษฎีค่ะ ต่อไปข้อที่5คำใดอ่านออกเสียงรึ นะคะแตกจากคำอื่นแตกต่างจากคำอื่น คำตอบที่ถูกคือคำที่3ค่ะนะคะปิจฉานะคะ ข้อที่6ราคาการออกเสียงของคำที่มีตัว รึนั้นสามารถอ่านออกเสียงได้กี่แบบคะคำตอบที่ถูกคือ3แบบนะคะรึ ริ เรอนะคะ ต่อไปข้อที่7ข้อใดเขียนคำว่าคฤหัสถ์ได้ถูกต้องคำตอบที่ถูกคือคำที่4นะคะมีตัวฝรั่งนะคะ ต่อไป ข้อที่8ตัวรึถ้าใช้โดดๆไม่ผสมกับพยัญชนะจะมีความหมายว่าอะไร คำตอบที่ถูกก็คือ หรือคำข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อที่9เสียงอ่านของคำในข้อใดไม่เข้าพวก ดูนะคะ คำตอบ ข้อที่3นะคะคำว่าฤกษ์นะคะรอฤกษ์ข้อที่10นะคะคำใดออกเสียงรึเหมือนกับคำว่า ฤทธิ์นะคะ คำตอบที่ถูกก็คือปริศนานะคะก็คือข้อที่2นะคะ นักเรียนถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ ให้กลับดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ ทุกครั้งนะคะ ที่ครูสอนจบแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะและทำการบ้านนะคะการบ้านเก่าๆก็ส่งให้คุณครูนะคะ นักเรียนทุกคน รักษานะคะระวังและรักษาสุขภาพของนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ครูขอบอกคำว่าสวัสดีค่ะ